ดวงดี ทำนายฝัน ฝันเห็นเกาะกลางทะเล ฝันเห็นเกาะกลางทะเล ทำนายได้ว่า คุณจะมีโชคอยู่ทางทิศตะวันตก มาจากคนผิวสองสี ชีวิตราบเรียบ จะมีแต่ความสุขอย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องเหนื่อยหน่อย จึงจะสำเร็จได้อย่างไม่มีปัญหา ฝันเห็นเกาะกลางทะเล ดวงความรัก ทำนายว่า คนโสด ดวงของคุณยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเจอเนื้อคู่ คุณอาจจะพบคนที่ถูกใจแล้ว แต่มันยังไม่ใช่จังหวะที่จะเจอเนื้อคู่แท้ของคุณ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ความมีเสน่ห์ของคุณจะโดดเด่นมาก จนทำให้คนรักของคุณเริ่มหึงหวงเอาได้ ฝันเห็นเกาะกลางทะเล ดวงการเงิน การงาน ทำนายว่า ระวังการนำเงินไปลงทุน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจตัวเอง หรือกับผู้อื่น ผลที่ได้กลับมาอาจจะไม่ดีนัก คนทำธุรกิจอิสระจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้า แต่ระวังจะมีคนคิดอยากก๊อปปี้งานในแบบของคุณ การเงินมีรายรับดีมาก เป็นเดือนที่รู้สึกคล่องตัวเป็นพิเศษ
อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป จึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดีและโชคดีกันทุกคนค่ะ